สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาชมวีโก้นะคะ เป็นวีโก้ปี 2011 เป็นตัวแชมป์นะคะ เครื่อง 2.5 ตัว E รองท็อปนะคะ สีสวยตีไปประมาณ 99% เลยค่ะ เป็นสีเทา ยางอะไหล่อยู่ครบนะคะ คัสซีสวยๆค่ะ ไม่ผุไม่ดามไม่เว้าค่ะ อาร์คหลังเดิมนะคะ สีประมาณนี้เลยค่ะ ร่องรอยตามการใช้งานเล็กน้อยแทบไม่มีเลยค่ะ มีแม็กสวยๆให้4ล้อค่ะ มีไฟตัดหมอกให้1คู่นะคะ เดี๋ยวพามาชมภายในค่ะ ภายในเป็นเบาะหนังนะคะ คอนโซลน้ำตาลเทาค่ะ จอ LED แอร์เย็นเพลงเพราะนะคะ ใช้งานได้ปกติค่ะ ระบบไฟฟ้าติดทุกจุด เลขไมล์อยู่ที่ 259,000 กว่าๆค่ะ เบาะหลังหนังเหมือนกันนะคะ เป็นสีครีม หลังคาสะอาดค่ะ ภายในยังสวยอยู่นะคะ รถคันนี้อาร์คเดิมทุกเม็ดค่ะ เดี๋ยวพามาชมห้องเครื่องนะคะ รถสตาร์ทติดง่ายนะคะ เครื่องนิ่มๆเลยค่ะ ไอไม่มีนะคะ เพจเดิมค่ะ อาอยู่ครบนะคะ รถสวยเครื่องดีสนใจดูรถได้ที่จังหวัดสมุทรสาครค่ะ ขอบคุณค่ะ